นะว่าคิดยังไงทำยังไงออกไปต้องมีพลังอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะได้พบกับท่านตัวเป็นๆเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านผู้จัดสาวใหญ่
สวัสดีครับ เพราะความสำเร็จไม่ได้หล่นจากฟากฟ้า แต่เกิดจากการแสวงหาแล้วลงมือทำครับ สวัสดีทุกท่านครับนะครับ สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นครับขอบคุณคนที่เปิดโอกาส ให้กับผมได้รู้จักบริษัทแองเจิลเฮิร์บครับปรบมือให้คราวไดมอนด์ทรัพย์ไพบูลย์และคุณทรัพย์ไพบูลย์ นัทชาครับผมปรบมือเลยครับครับ รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ เหนื่อยหรือยัง สิ่งที่เราฟังมาแต่เช้าจนถึง เมื่อสักครู่นี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับชีวิตเราคิดว่าดีไหม นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย คนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาแล้วตายเลยจริงไหมครับ อ๋อมีใครเกิดแล้วตายเลยไหม ระหว่างที่เกิดแล้วยังไม่ตายเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยมันก็ต้องเจออุปสรรคและปัญหาจริงหรือไม่จริงครับ แต่ถ้าวันนี้ ทุก ปัญหามีทางออกแล้วทุกคำตอบแก้ได้ด้วย แองเจิ้ลเฮิร์บ ให้เราดีไหมครับ เอาปรบมือดังให้บริษัท แองเจิ้ลเฮิร์บ เลยครับ ครับแล้ววันนี้เรามางาน The Winner ครั้งที่ 8 ปลุกพลังสร้าง ฝันสู่ความสำเร็จนะครับวันนี้ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องมีพลังเรามีพลังไหมครับ ตอนนี้เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย นี่แค่ยังไม่เต็มวันนะครับ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราต้องมีพลังทุกท่านมีพลังไหมครับ เอ้าถ้ามีชูมือขึ้นสูงหน่อย สองมือเลยครับสูงๆนะครับแล้วทำอย่างนี้ครับ อันนี้เทสดูก่อนแล้วพอลงปั๊บให้เราหัวเราะดังๆฮ่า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 ดังๆ5 ครั้งนี้ทำได้ไหมครับ เดี๋ยวลองดูครับยกมือขึ้นครับ ฮ่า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  ผู้ชายนะฮ่าฮ่าผู้หญิงหัว เราะยังไงดี เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอา1 2 3เหมือนข้าวยังไม่ออกจากท้องเลยเนี่ยที่กินอิ่มเอาอีกรอบหนึ่งแล้วพอเราหัวเราะดังฮ่า แล้วบอกว่าฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ทำได้ไหมครับแบบนี้ อ้าว1 2 3เดี๋ยวยังไม่พร้อมกันเลย นะครับอ้าวยกมือขึ้น อันนี้เทสดูก่อนยังไม่เอาจริงยังไม่เอาจริง หลายคนบอกอะไรวะขึ้นมาแล้วให้ทำอะไรวะเนี่ยบ้าหรือเปล่า นะครับเพราะปกติเนี่ยอย่างโค้ชบอกนะครับระหว่างคนจนกับคนรวยคนรวยมีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 5% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ห้องนี้นะครับมีคนอยู่ข้างนอกเนี่ย 95% ไม่ได้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะรวยจริงหรือไม่จริงครับ ปกติเนี่ยคนรวยคิดเหมือนคนปกติไหมครับ ปกติจะบ้าๆบองๆใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับเอ้าไปอีกรอบหนึ่งครับยกมือขึ้น จำได้ไหม ทีนี้จะเอาจริงแล้วนะครับ หรือ เนี่ยผมเห็นคนหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวแล้วทำได้เนี่ยน่าให้รางวัลมากเลยครับเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยออกมารับรางวัลหน่อยครับเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยข้างหลังผู้ชาย แล้วเสียงดังเนี่ยทำได้นะครับเอามาให้กำลังนะครับให้รางวัลเลย เดี๋ยวมีใครเสียงดังอีกเดี๋ยวให้เรานั่งกับที่เลยครับนั่งกับที่เลยครับ ฮะได้ยินเสียงดังอยู่คนเดียวเมื่อกี้ อ้าวอยากได้ไหมอยากได้ไหม เขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันแก้ได้นะ คือชีวิตของเราจะใช้ชีวิตง่ายมากเลยบนโลกใบนี้ถ้ามีเงินจริงหรือไม่จริง ถ้าเงินไม่มากพอเนี่ยก็ใช้ลำบากอยู่นะ ถ้าใช้แล้วมันไม่หมดเนี่ยดีไหม เมื่อกี้ฟังแผนการตลาดก็บอกว่าจ่ายเงินทุกวันเลยอ่ะ สุดยอดนะ เพราะนะครับคนรวยก็บอกว่าถ้าคุณอยากรวยคุณต้องมีรายได้เข้าบัญชีขั้นต่ำ อย่างน้อยวันละ 10,000 บาทแล้วแผนการตลาดเมื่อสักครู่นี้จ่ายวันเท่าไหร่ครับ 16,000 บาทเพราะฉะนั้นมีโอกาสรวยได้ไหม เอาปรบมือดังให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ เอาอันนี้เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้ว นะครับเพราะเขาบอกว่าปลุกพลังสร้างฝันสู่ความสำเร็จคนจะประสบต้องมีพลัง เวลาเราจะออกไปหาลูกค้าเนี่ยถ้าเราไปเงาเงาง้อยง้อย เจอคนเป็นเบาหวาน คิดว่าคนลูกค้าเราจะซื้อเราไหม มึงยังเอาตัวไม่รอดเลย <laughs> จะมาขายให้กูเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีพลังเราต้องดูดีก่อนจริงหรือไม่จริงครับ จำได้ไหมเมื่อกี้ นะครับหัวเราะดังๆ5 ครั้งแล้วฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond แล้วฉันคือ Crown Diamond ครั้งที่3เนี่ยลากยาวให้มันสุดเสียงเลยทำได้ไหมครับ นี่เสียงดีเนี่ยน่าได้รางวัลเอารางวัลไหมครับ อยากแจกครับวันนี้อยากแจกเดี๋ยวคืนนี้ไปเป็นเจ้าป๊อกเด้งเอาคืน บอกแล้วนั่งหน้าได้เปรียบ วันนี้ไม่ได้เสื้อใหม่หน้าใหญ่ พร้อมนะครับ1 2 3ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond เอาปรบมือหน่อยสักครั้งครับ ครับเนี่ยทำแค่นี้แหละก็สำเร็จแล้วก็รวยได้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ทำได้ไหม ตื่นเช้ามาเนี่ยตะโกนเลยหน้าบ้านนะครับเนี่ยตะโกนฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ก่อนนอนฉันคือ Diamond ฉันคือ Crown Diamond แล้วก็หัวเราะดังๆคนข้างบ้านถามว่าบ้าหรือเปล่าเนี่ย ท่านคิดว่าเขาจะว่าเราบ้าไหม แล้วเราบ้าไหม สำเร็จได้มันต้องบ้า นะครับเพราะอะไรครับถ้าเราพูดบ่อยๆอะไรที่เราพูดบ่อยๆเนี่ยมันจะเข้าไปจุดอยู่จิตใต้สำนึกของเราให้เราจำเป้าหมายเราได้ถ้าเราจำเป้าหมายเราได้เราจะมีพลังในออกกันไปทำงานจริงหรือไม่จริงครับ จริงหรือไม่จริงครับ มีใครอยากลุกขึ้นสักคนหนึ่ง ข้างล่างก็ได้ครับสักหนึ่งคนผมจะนับ1 3ใครลุกก่อนคนนั้นได้สิทธิ์ก่อนครับ1 2 3เอาหันหน้าไปทางนู้นครับลองทำเหมือน ลองทำเหมือนที่ผมให้ทำเมื่อกี้ถ้าทำได้ถูกใจมีรางวัล เอา1 2 3
ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond
ปรบมือให้ข่าวได้ไหมเลยครับเอามารับรางวัลเลยครับมารับรางวัลเลยหมดหรือยังเนี่ย นะครับ โอเคอั่งเปา <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ห้องไหนบอกด้วยนะตามไปเอาคืน <laughs> ครับนี่คือสิ่งที่เราต้องมี เพราะวันนี้ใครอยากสำเร็จครับ ใครครับ เราหรือ upline เรา เราหรือ downline เรา เพราะความสำเร็จจะเกิดขึ้นคนแรกเลยที่จะบอกว่าฉันจะต้องสำเร็จคือใครครับ ใครครับ ใครครับ ทีนี้เอามือชี้มาที่ตัวเราเนี่ยนะครับชี้มาที่ตัวเราไม่ต้องชี้ใครนะครับ ให้เราพูดดังๆ3 ครั้งฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ yes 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 3 ครั้งเนี้ยโอเคไหมครับ พร้อมแล้วนะ1 2 3ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันคือ Crown Diamond ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ yes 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 เหนื่อยหรือยัง ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ รอบนี้หลายคนไม่เห็นมีแจกเลยเลยวะ คืนนี้แจกเยอะคืนนี้แจกเยอะ ถ้าไม่อิ่มหนำใจก็ไปห้องคุณดิวแล้วท่านจะหมดตัว <laughs> ครับเรื่องราวของความสำเร็จนะครับแน่นอนครับวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากที่เราเห็นโอกาสในวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะสำเร็จจะรวยเลยแต่ความสำเร็จมันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางเพื่อพิสูจน์ว่าเรามีความพยายามมีความอดทนพอไหมที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะทุกอาชีพเนี่ยเราต้องอาศัยความพยายามไหมครับ ต้องพยายามไหม ต้องขยันไหม ต้องอดทนไหม ครับ มันก็เช่นเดียวกันครับในบริษัท Angel Herb เราต้องขยันต้องอดทน อดทนอะไรครับ อดทนกับใครมากที่สุดครับ อดทนกับเรานี่แหละเรานี่แหละตัวดี จริงไหม นะครับเราแก้ไขคนอื่นมันแก้ไขยากแก้ไขที่ใครง่ายที่สุดครับเรานะครับเราต้องอดทนกับตัวเราเราต้องมีความรู้สึกว่าเราจะต้องสำเร็จให้ได้สำเร็จแล้วได้อะไร สำคัญครับตรงนี้ต้องบอกตัวเองให้ได้ครับว่าสำเร็จแล้วได้อะไรสำเร็จแล้วเพื่อใคร เพื่อเราเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเมีย เพื่อใครอีก ฮะ สามีน้อย ฮะมีคนสำเร็จเพื่อสามีดีด้วยเหรอ อ๋อปรบมือหน่อยให้พี่แหม่มเลยครับโอ้โห น่าจะมีผัวเด็กแน่ๆเลยเนี่ยสำเร็จเพื่อสามีหายากเนี่ยผู้หญิงแบบนี้นะครับ คือวันนี้ เราต้องถามตัวเราให้ชัดถ้าเราชัดทุกอย่างชัดไหมครับ ถ้าเราไม่ชัดทุกอย่างมันก็ไม่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้เราชัดกับตัวเองลองเปิดใจ วันนี้มีคนใหม่เยอะนะครับลองเปิดใจถามเรานะครับว่าถ้าวันนี้เรา มีภาระ เรามีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายแล้วอีกปี2ปี3ปีเนี่ย มันจะมีรายได้เพิ่มมาจากไหน แต่ถ้าวันนี้บริษัท Angel Herb มีสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้มีสินค้าที่ทำการตลาดได้ ทุก คนทุกกลุ่ม มีการตลาดที่จ่ายเงินแบบนี้ ถ้าเราขยันอดทนแล้วทำอย่างต่อเนื่อง ถ้ามันมีเงินเข้ามาผ่านไปสักปี2ปีมีเงินเข้ามาวันละ 5,000 วันละ 10,000 แบบนี้ดีไหมครับ ถ้าทำไปต่อเนื่องวันละ 16,000 เดือนเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่นะเอา 160,000 พอเหรอ วันละ 16,000 นี่นะ 160,000 เดี๋ยวผมต้องดูวันที่1วันที่16ว่ามันบวกเลขถูกไหม 480,000 ถ้าเกินนี้พี่มาแบ่งผมนะ โอเคโอเค 480,000 เปลี่ยนชีวิตได้ไหมครับ ได้ไหม นะครับ 480,000 ถ้าท่านไม่ทำ Angel Herb ท่านไปลงทุนทำธุรกิจอื่นครับถ้าท่านจะมีรายได้เดือนละ 480,000 วันละ 16,000 เนี่ยท่านต้องลงทุนนะไม่ต่ำกว่า5ล้านขึ้น จริง นะครับแล้วมีความเสี่ยงระหว่างทางเยอะแยะไม่การันตีว่าท่านนะครับจะมีรายได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นแต่ถ้าใน Angel Herb ลงทุนถึง5ล้านไหมครับ ลงทุนเต็มที่เท่าไหร่ครับ เต็มที่แค่ไม่เกิน 5-6 หมื่นบาทถ้าใครอยากจะเปิดโมบายนะครับอยากมีรายได้มากๆนะครับหรือ 6,000 กว่าบาทก็ทำได้ธุรกิจนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ความสำเร็จหลังจากที่เรามีความเชื่อมั่นแล้วเรามีพลังแล้วเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ต่อไปก็คือความสำเร็จที่ผมบอกว่ามันจะเริ่มต้นจากใครครับ เราแล้วเราจะทำยังไงล่ะ เห็นในความสำเร็จ อดทนอดทนอดทนถึงเช้ามาก็อดทนอดทนก่อนนอนก็อดทนอดทนสำเร็จได้ไหมครับ ไม่ได้ มันอดทนอยู่กับที่ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องทำอะไรครับทอ ทอ ทอ แปลว่าอะไรครับ ท่องเที่ยวไทย ไม่ใช่ ลงมือทำนะครับทำทันทีทำทุกวันทำทุกโอกาส นะครับทำทุกเวลา จริงหรือไม่จริงครับ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายเราไม่ทำเนี่ยมันจะสำเร็จได้ไหม ไม่ได้เราต้องทำการทำเครือข่ายการทำ ธุรกิจบริษัท Angel Herb ไม่ยากครับ มันเริ่มต้นจากที่เราทำอะไรได้เราก็ทำนั้นไปก่อน จริงไหมครับ ที่สำคัญเนี่ยวันนี้หลายคนก็ มีปากไหม พูดเป็นไหม มีใครเป็นกึกบ้างเป็นใบ้มีไหม นะครับเพราะฉะนั้น คนที่เป็นลูกค้าเราคนที่เราจะไปหาเนี่ยส่วนมากเป็นคนหรือเป็น อะไรครับเป็นคนไหมครับ ผมเคยไปแล้วนะครับผมเคยเอาคลอโรฟิลไปขายให้เสาไฟฟ้า มันซื้อไม่ซื้อเลยครับเพราะมันฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นน่ะลูกค้าเราส่วนมากเป็นใครครับ คนจริงไหม นะครับคนนี้มีปัญหาเยอะไหม คนที่ทำสวนเนี่ยเจ้าของเป็นใครครับคน นะครับไม่ใช่ต้นทุเรียนนะครับ คนที่เป็นเบาหวานส่วนมากเป็นใครครับคนนะครับเพราะฉะนั้น เริ่มต้นจากเราต้องพยายามพูดสิ่งที่มันสร้างสรรค์สิ่งที่มันมีประโยชน์สิ่งที่มันสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาให้คนได้ ถ้าเราเนี่ยสามารถเอาเรื่องราวของบริษัท Angel Herb ไม่ว่าจะเรื่องสินค้าไม่ว่าจะเรื่องของแผนการตลาดไปคุยให้คนเนี่ยได้ฟังและแก้ไขปัญหาของเขาที่เขาเป็นอยู่ได้คิดว่าเขาจะเปิดใจซื้อเปิดใจทำงานกับเราไหมครับ เปิดใจไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเราต้องพัฒนาเรื่องการพูดจริงหรือไม่จริงครับ ครับคลอโรฟิลสามารถ ทาผมได้ คนมันจะรู้สึกไง งงเว้ย งงไหม ผมก็ยังงงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลคลอโรฟิลว่ามันช่วยเรื่องสุขภาพอะไรเขาได้บ้างนะครับ หลายๆอย่างแผนการตลาดมันดียังไงมันทำให้เขามีรายได้เพิ่มได้อย่างไรนะครับพวกนี้เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วพยายามฝึกพูด เขียนให้ได้แล้วเราก็ จะประสบผลสำเร็จทำต่อเนื่องครับไม่มีอะไรยากเกินไปถ้ามีคนหนึ่งทำได้คนต่อไปทำได้ไหมครับ ถ้าเขา ทำได้เราทำได้ไหมครับ ได้ไหมครับ เพราะเขาก็คนเราก็ ย่นย่อหรือเขามีมือ ใช่ขัดสนเขาทำได้เราทำได้ใช่อับจนเกิดเป็นคนถ้าไม่สู้ ก็อยู่ให้เป็นข่าวในวันครับขอท่านประสบความสำเร็จทุกท่านสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้นำสาอีกครั้งหนึ่งนะ สุดยอดนะครับ